ชาวลัคนาราศีพิจิกในปี 2568 มีโอกาสได้บ้าน ได้รถ ได้หลักทรัพย์ ได้ของชิ้นใหญ่ ได้สิ่งปลูกสร้างที่ผุดขึ้นมาจากดิน ได้อสังหาริมทรัพย์ หรือได้เป็นลักษณะของยวดยานพาหนะต่างๆ เกิดขึ้นได้บางท่านได้รถลาม้าช้างนะฮะเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ เนื่องจากเป็นในรอบ 18 ปี ที่ดาวพระราหูจะยกได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ดังบทกลอนโหราศาสตร์ขีดเขียนไว้ชัดเจนว่า เกษตราราหูอยู่กุมภะ จักชนะสงครามไม่ขามเขา มักดื้อด้านดุดันขันไม่เบา แต่ผมเผ้าเบาบางห่างโรคี ชอบรื่นเริงเชิงทหารในการรบศัตรูหลบตัวปีกเลี่ยงหลีกหนี คนอาศัยพึ่งบารมี เชื้อยักษ์สีราหูทายดูเอ่ยดาวพฤหัสบดีนะฮะก็โคจรได้ตำแหน่งมหาอุดเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะฮะในรอบ 12 ปี โดยเฉพาะในช่วงเดือนสิงหาไปจนถึงเดือนธันวาคม มีโอกาสหยิบจับเงินหลายหลักนะครับในรอบ 12 ปี การหยิบจับเงินก้อนโตเกิดขึ้นหรือการรวบรวมทรัพย์สินเงินทองได้มากขึ้นนั้นเกิดขึ้นในดวงชะตา ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเรามาเจาะดวงกันนะครับให้ชัดเจนในปีนี้คือดาวพฤหัสเนี่ยเป็นมหาอุดเนี่ย คือมันให้คุณสูงสุดในรอบ 12 ปี แล้วก็คุณเกิดราศีกีตะเนี่ย มีดวงดาวเนี่ยนะครับ นะที่จะโคจรในแต่ละเดือน ซึ่งได้กีตะเกณฑ์เนี่ยมันก็จะมีช่วง นะฮะของมันเดี๋ยวเรามาเจาะดวงกันเลย ในดวงชะตาเนี่ย ดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับในช่วงมกราจนถึง 13 พฤษภาคม มกราถึง 13 พฤษภาคมเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่พฤหัสบดีนั้นนะครับ โคจร อยู่ในจุดปัตตนิ นะครับ แปลว่าคุณจะมีโชคเรื่องความสัมพันธ์ในช่วงมกราจนถึง 13 พฤษภาคม เช่น ได้หุ้นส่วน ได้คู่ค้า ได้คู่ธุรกิจ ได้คนรัก ได้คู่ครอง นะครับ หรือมีโชค ได้เงินเพราะต่างเพศ มีผลประโยชน์ทางการเงินร่วมกับต่างเพศหรือร่วมกับผู้อื่นจะเกิดขึ้นได้ ด้วยความหมายดาวพฤหัสเคลื่อนเข้าจุดปัตตนิ ดาวพฤหัสเนี่ยนะครับ เคลื่อนอยู่จุดปัตตนิเนี่ยนะครับ ไปจนถึง 13 พฤษภาคมนะครับ อยู่ และก็จะเข้าราศีเมถุนได้ตำแหน่งพินทุบาทในวันที่ 13 พฤษภาคมไปจนถึง 2 ตุลา ในช่วง 13 พฤษภาคมไปจนถึง 2 ตุลาคมเนี่ย 13 พฤษภานะ ไปจนถึง 2 ตุลา พฤหัสบดีเนี่ยนะครับ จะเข้าในราศีเมถุน นะครับได้ตำแหน่งพินทุบาทนะครับ แต่เป็นอุจจาวิราชนะครับมันแปลว่าเงินคุณยังคล่องยังเข้าแต่สิ่งที่ต้องระวังเพราะพฤหัสบดี นะครับเข้าจุด ที่เป็นพินทุบาทจะถูกโกงเงิน ต้องระวังมีเหตุแห่งการเสียทรัพย์ค่อนข้างเยอะ13พฤษภาไปจนถึง2ตุลาเนี่ย นะครับพฤหัสเข้าเมถุนเนี่ยถูกโกงถูกหักหลังถูกเบี้ยวถูกหลอกลวงถูกต้มตุ๋นมีปัญหาในเรื่องของบริวารเช่นลูกหลานเจ็บป่วยมีเรื่องเสียเงินไปเพราะลูกหลานบุตรบริวาร ลูกน้องไม่ค่อยเชื่อฟังอย่างนี้นะฮะลูกน้องสร้างปัญหาจะเกิดขึ้นได้ในช่วงมิถุนาจนถึงกรกฎาคม ดาวพฤหัสเนี่ยนะครับจะย้ายอีกครั้งหนึ่งในช่วงวันที่2ตุลาคมเข้าราศีกรกฎไปจนถึง23ธันวาคมได้ตำแหน่งสูงสุดในรอบ12ปี นะดาวพฤหัสเข้าจุดที่เรียกว่ามหาอุดเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เงินคุณน่ะ เป็นช่วงที่เงินน่ะถูกให้คุณสูงสุด ฉะนั้นแล้วเนี่ยการเงินการทองเนี่ยคุณจะเป็นไปในทางที่ดี การเงินการทองคุณจะมีโอกาสหาเงินได้มากขึ้น การเงินการทองคุณเนี่ย จะมีโอกาสที่จะมีช่องทางรายได้มากกว่า1ช่องทาง มีรายได้เพิ่ม มีรายได้คู่ขนาน นะฮะมีรายได้มากกว่า1ช่องทางเกิดขึ้นการลงทุนต่างๆเห็นเป็นกำไรใครที่รอเงินจากต่างประเทศนะครับในช่วง ที่บอกเนี่ยนะครับ จะมีโอกาสดีๆนะฮะเพราะดาวการเงินนั้นโคจรโดดเด่น ช่วง2ตุลาไปจนถึง เดือนธันวาคม นะต้องบอกว่าเนี่ยใครรอเงินแบบหลายหลักเนี่ยช่วงนี้มีลุ้นมากนะครับแล้วมันเป็นจุดที่ดีในเรื่องเงินเงินทองทองที่จะดีในรอบ12ปี ต้องบอกว่าคือดาวการเงินเคลื่อนเข้าจุดสูงสุดอะนะครับในรอบ12ปีนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยโฟกัสเรื่องเงินเนี่ยวางแผนไว้ให้ดีในปีนี้ตั้งแต่ต้นปี เพื่อไปรับโอกาสในช่วงตุลาจนถึงธันวาคมตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยช่วง2เดือนกว่าๆเกือบ3เดือนเนี่ย นะครับ ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะประมาณเนี้ย ก็คือว่าเป็นช่วงที่เงินเป็นมหาอุดแล้วอยู่จุดสุภะ ใครที่รอการเรียนต่อ ในปีนี้ก็มีโอกาสที่มีการเรียนนะครับหรือว่า รอพัฒนาตัวเองในช่วงนี้เนี่ยนะครับ จะคิดถูกทำถูกโดยเฉพาะช่วง2ตุลาไปจนถึงเดือนธันวาคมเข้าหาครูบาอาจารย์ดีเรียนรู้สิ่งต่างๆดีแตกฉาน นะฮะ การตัดสินใจอะไรต่างๆควรตัดสินใจช่วงมกราจนถึง13พฤษภาคมและช่วง2ตุลาจนถึง23ธันวาคมการตัดสินใจอะไรใหญ่ๆเช่นจะลงทุน จะทำงานใหญ่นะครับหรือจะสร้างโอกาสอะไรต่างๆช่วงนี้จะคิดถูกทำถูกวางแผนถูก ส่วนสิ่งที่ควรที่จะต้องระวังระมัดระวังก็คือ13พฤษภาคมจนถึง2ตุลาคมจะตัดสินใจผิด13พฤษภาคมจนถึง2ตุลาเนี่ย เป็นช่วงพฤหัสเป็นพินทุบาท ระวังถูกโกงเงิน นะครับช่วงนี้บางคนจะได้มรดก นะครับหรือได้ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติจากการตายของใครบางคนก็ได้หรือว่า ในช่วงนี้เนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ ระวังเหตุแห่งการเสียทรัพย์ทุกประเภทมันมีเรื่องเสียเงินบ่อยมากเสียเงินเป็นก้อนๆนะฮะเกิดขึ้นหรือผู้หลักผู้ใหญ่จะเจ็บป่วย คนในครอบครัวจะเจ็บป่วย นะอันช่วงเนี้ย หรือไปผิดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะผิดใจในช่วงนี้การทะเลาะเบาะแว้งกับผู้ใหญ่นะฮะหรือเจ้านายเนี่ยนะฮะก็จะเกิดขึ้นในช่วงนี้หรือคุณความดีจะไม่ค่อยปรากฏในช่วง13พฤษภาจนถึง2ตุลาคมนะฮะราศีพิจิก แต่โอกาสในการได้หลักทรัพย์เนี่ย คือมันจะมีราหูยก5พฤษภาคมเป็นเกษตราธิบดีอยู่ตรงนี้เนี่ยไปปีครึ่ง ราหูเนี่ยนะครับเป็นเกษตราธิบดีอยู่ตรงนี้ไปปีครึ่งเขาบอกเกษตรราหูอยู่กุมภะจะชนะสงครามไม่ค้ามเขามักดื้อด้านดุดันขันไม่เบาแต่ผมเผ้าเบาบางห่างโลคีเนี่ย ชอบรื่นเริงเชิงทหารในการลบศัตรูหลบตัวปีกเลี่ยงหลีกหนีคนอาศัยพึ่งพาบารมีเชื้อยักษ์ศรีราหูทายดูเอ่ยหลักทรัพย์จะเข้าของชิ้นใหญ่ๆจะมานะฮะจะเกิดขึ้นและคนจะมาอาศัยพึ่งพิงบารมีนะครับหรือจะมีคนมาแบบ ไว้ใจให้เครดิตให้ความน่าเชื่อถือคุณเป็นพิเศษในปีนี้นะต้องบอกว่าเรื่องเงินทองทองถึงจุดสูงสุดในช่วงดังกล่าวหลักทรัพย์เข้านะครับนะโอกาสสร้างความมั่นคงเกิดขึ้นให้กับชาวราศีพิจิก แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือการถูกโกง และการมีปัญหาหรือเรื่องเดือดร้อนจาก connection เครือข่ายเพื่อนฝูงเพื่อนไม่ดีจะได้เลิกคบหาหรือมันจะทำตัวไม่ดี นะครับให้เราดูระวังเรื่องเดือดร้อนเพราะมิตรสหายเพื่อนฝูงบางคนขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานเกิดขึ้นได้ด้วยทายรวมๆนะทางช่อง TikTok Facebook YouTube เนี่ยเป็นการทายเฉพาะดาวจรไม่ได้ดูดาวในพื้นดวงเดิม ก็คือไม่ได้ดูวันเดือนเกิดปีเกิดพศเกิดและเวลาเกิดและสถานที่เกิดเพราะแต่ละคนมันแตกต่างนะครับวิถีชีวิตมันเลยแตกต่างเนี่ยอันนี้เป็นประสบการณ์นะครับของ แฟนคลับที่มาดูดวงกับผมนะครับเนี่ยสิ่งที่อาจารย์ทำนายเกิดขึ้นหลายเรื่องนะครับตรงมากคำแนะนำต่างๆจะนำไปทำตามขอบพระคุณค่ะคนนี้บอก เคยดูกับอาจารย์แล้วครั้งหนึ่งนะฮะเป็นจริงหมดเลยเลยกลับมาดูอีกรอบคนนี้บอกนี่ทายไปแล้ว อันนี้ไม่ได้ถามอะไรเลยนะทายแบบไม่ได้ถามคือทายไปก่อนอยากขออาจารย์ยืนยันว่า ลัคนานี้จริงไหมคือมันตรงมากเดือนมิถุนาจะไปอังกฤษค่ะ15วันและกำลังดูใจพ่อม่ายต่างชาติอยู่ค่ะ คือเวลาดูดวงเนี่ยเราจะเน้นสถิติในการทายเนี่ยคนนี้ได้คลิปไปบอกสิ่งที่อาจารย์ทำนายมันเกิดขึ้นหลายเรื่องตรงมาก คนนี้เนี่ย คุณหมอแม่นมากๆครับขอบคุณมากๆครับเนี่ยอันนี้ดูแบบคลิปเสียงก็มีนะดูแบบคุยสดก็มีชื่นชมการทำนายมากๆค่ะตรงมากคนนี้บอกเกิดอุบัติเหตุตรงตามคำพยากรณ์ในวันที่26เดือนนี้ประมาณนี้กำลังทำเรื่องกู้บ้านค่ะอาจารย์ตรงมากถามอีกนิดครับเหตุการณ์จะเรียงลำดับข้อ เป็นข้อๆเลยไหมแต่ผมยอมรับว่าอาจารย์เหตุการณ์ที่ผ่านมาเป็นอย่างที่อาจารย์ทำนายไว้เลยครับ2เรื่องตำแหน่งผมได้มาแล้วเมื่อต้นปีแสดงว่าไม่มีแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ทำนายแม่นมากครับขอบคุณอาจารย์อีกครั้งครับ ก็คือเราทายเป็นข้อๆประมาณ25ข้อถึง30ข้อเป็นภาพรวม1ปีว่าจะเกิดอะไรบ้างภายใน1ปีเป็นเรื่องเด่นๆนะครับดูเฉพาะเหตุการณ์บุญและกรรมที่จะเกิดขึ้นในปีนั้นนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็ให้ถามเวลาดูดวง ก็คือยังไม่ได้บอกข้อมูลอะไรบอกแค่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดคือใครอยากดูดวงเชิงสถิติเนี่ยนะครับมาดูกับผมซึ่งผมมาเป็นคนศึกษาโหราศาสตร์มาตั้งแต่อายุ12นะครับศึกษามา20กว่าปีแล้วนะครับแล้วก็ดูดวงมาเยอะแล้วเก็บสถิติต่างๆมามากมายนะครับสำหรับท่านใดบางคนเนี่ย คือ เป็นลูกศิษย์ผมเนี่ยนะครับคือเขาแบบว่าอยากจะสร้างเงินด้วยตัวเองนะครับเขาก็อยู่กับสามีต่างชาติเนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็มาเรียนคอร์สโหราศาสตร์คอร์สออนไลน์อย่างเงี้ยนะฮะบางคนเนี่ยเอาไปสร้างรายได้ได้ 6-7 หลักต่อเดือนเลยนะสำหรับท่านใดสนใจอยากจะเรียนโหราศาสตร์คอร์สเนี่ยมันผมกลั่นกรองมาเอาเฉพาะที่ทำนายได้จริงที่ผมใช้มาแล้วก็เป็นประสบการณ์ก็กลั่นกรองทั้งบทกลอนนะทั้งองค์เกณฑ์ต่างๆนะฮะสิ่งที่จะทำให้เราพยากรณ์ดวงได้และพัฒนาต่อยอดได้คือลูกค้าต่างประเทศเนี่ย มีจำนวนมากผมมีทุกจังหวัดเลยนะแล้วก็เราไม่จำเป็นต้องสร้างตัวตนก็ได้เหมือนลูกศิษย์ผมคนหนึ่งอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาดูดวงให้ฝรั่งเพียงแค่คนเดียวฝรั่งคนนั้นเขาไปบอกเอาดวงแฟนเขาญาติเขามาดูญาติเขาไปบอกเพื่อนเขาอีกคือผ่านไป3เดือนเนี่ยรายได้เขา 6-7 หลักต่อเดือนถ้าท่านใดสนใจคอร์สเงินล้านนะคอร์สโหราศาสตร์ประยุกต์สร้างเงินล้านด้วยองค์ความรู้การลงทุนสินทรัพย์แบบความรู้เนี่ยจะอยู่กับเราและผลิตเงินให้เราตลอดเวลานะครับอันนี้เป็นวิชาโหราศาสตร์นะท่านใดอยากจะเรียนนะครับตั้งแต่ไม่มีความรู้เลยเลือกเวลาเรียนเองได้เรียนได้ซ้ำตลอดชีวิตจนกว่า Facebook จะปิดนะครับวันนี้สวัสดีครับ